อุ้ยเอาแล้วทุกคนหนีห่าวนะคะ วันนี้มาพบกับสวนสนุกของพี่เอกไปเราโหลด map แล้วเราก็เข้าไปดูกันดีกว่าว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างรอโหลดสักแป๊บนึงก็เข้ามาใน
รอ
map แล้วนะคะทุกคนเข้ามาก็เจอศาลพี่เอกเลยศาลพระภูมิเหรอเขาเรียกอะไรอะทุกคนว่าเราสามารถขอพรได้ด้วยนะ
แต่
พี่ก็ขอพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในวันปีใหม่มากๆเลยนะแล้วเราก็กดส่งไปเลยนะคะ
แล้ว
พี่แอบเสียดายอย่างหนึ่งถ้าใน map นี้กดท่าทางได้อะพี่เอาท่าไหว้มาด้วยนะทุกคนพี่จะกดไหว้เลยถัดมาก็จะเป็นป้ายเขาดาวแบบนี้เลยนะคะ
แล้ว
ทุกคนเหลือ สอง วัน เจ็ดชั่วโมงแอบเห็นข้างๆมีเป็นแบบว่าบ้านผีสิงพี่ก็เลยแบบว่าลองเข้าไปเล่นดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะพี่รู้สึกว่ามันแอบเล่นยากอยู่นะ
ว้าว แต่
คือไม่พี่ไม่ได้กลัวนะทุกคนแต่แบบว่าพี่หาทางออกแล้วนะมันออกไม่เจอเนี่ยพี่วิ่งต่อยผีอะไรไปด้วยนะเนี่ยดูดิทีนี้จะมีผีมีเคียวอ่ะแล้วเขาก็เอามาแบบวิ่งไล่ฟันพี่อ่ะเนี่ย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 ไอตัวเนี้ยพอพี่วิ่งอยู่สักพักใช่ไหมพี่รู้สึกว่ามันมืดมันมืดเกินไปพี่ก็เลยโอ้โหหาทางออกไม่เจอแล้วพี่กดยอมแพ้ละกันเพราะไม่งั้นก็จะไม่ได้ไปรีวิวอย่างอื่นสักทีนี่พอพี่ออกมาข้างนอกแล้วโอ้โหนี่ต้นสีแดงเลยในสวนสนุกนี้ก็จะมีร้านค้าด้วยนะคะ
แล้ว อ่ะ เพราะ แล้วใน
ร้านขายน้ำขายน้ำขายน้ำโอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ติดขัดไปหมด แล้วก็มีร้านป๊อปคอร์นนะคะ ทุกคนถัดมาก็จะเป็นนะคะรถไฟเหาะพี่รู้สึกว่าถ้ารถไฟเหาะตัวเนี้ยคือเราขึ้นไปนั่งแล้วมันแบบว่าเหาะได้อะพี่จะดีใจมากเลยคือมันรู้สึกสนุกมากเลยอะทีนี้นะคะเราไม่สามารถขึ้นไปได้นะทุกคนแบบว่าเราวิ่งผ่านทะลุไปเลยอะเสียดายมากเลยทำไมถึงขึ้นเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วก็ชิงช้าสวรรค์นะคะ
แต่ แล้ว
ชิงช้าสวรรค์พี่ลองเดินไปดูแล้วก็ขึ้นไม่ได้นะคะ ทุกคนมันสุดแค่ตรงทางเดินตรงนู้นนะพี่วิ่งมาเรื่อยๆพี่เจอนี้ด้วยทุกคนน่าจะเป็นเวทีแต่เสียดายพี่โดดขึ้นเวทีไม่ได้หรือว่ามีทางขึ้นตรงไหนอ่ะทุกคนบอกพี่หน่อยสิคาบัมเล่นได้นะทุกคนเออบ้านพี่เรียกคาบัมไม่รู้ใครเรียกอะไรลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะเนี่ยคาบัมเนี่ยมีที่ให้ซื้อตั๋วเนี่ยเราสามารถขับมาเล่นได้พี่ไม่รู้ว่า
พอ แต่ แต่
map เนี้ยเราเข้าเล่นได้แค่คนเดียวหรือว่าอะไรน้องๆมีคนรู้ไหมอ่ะบอกพี่หน่อยอยากให้น้องๆคอมเมนต์บอกพี่ถ้าตรงเนี้ยเราเล่นกันหลายคนใช่ไหมมันก็จะขับชนตุ้ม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 กันอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนแบบนี้เลย
แต่
สนุกมากบรรยากาศสวนสนุกของพี่เอกก็ประมาณนี้เลยนะคะ
แล้ว
ทุกคนน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะคะ รีบเข้ามาเลยนะ เพราะว่าถ้าหมดกิจกรรมพี่เอกไปสวนสนุกนี้ก็จะไม่มีให้เราเข้ามาเล่นแล้วนะใครแบบอยากทำคลิปนู่นนี่นั่นสามารถเข้ามาทำกันได้นะคะ
หรือ
แต่เสียดายมันกดท่าทางไม่ได้อะ จี เอ็ม กดท่าทางให้หน่อยค่ะ
สำ
สำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วนะ พี่มาบอกกิจกรรมแล้วก็ map ดีๆสวยๆของพี่เอกเพียงเท่านี้ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊มั่ว